สวัสดีครับ วันนี้มาดู แม่มาร์ตี้ดูแล เหล่าลูกๆนะครับ ก็ไม่ค่อยจะดูแลเก่งเท่าไหร่เพราะว่าก็เป็นคุณแม่มือใหม่อยู่ อากาศมันก็ร้อนมากเลยครับสงสาร น้องๆหมาน้อยก็ต้องเอาเข้ามาไว้ในห้องแอร์ก่อน เนี่ยครับลูกโดเบอร์แมน ตอนเกิดมาเป็นทารก แล้วเนี่ยครับหางจะยาวๆ น้องแม่มาร์ตี้ก็ยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ ก็ยังไม่ค่อยไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงลูกคอกแรกเลยคอกแรกก็โอ้โห11ตัวครับ11ตัว มาร์ตี้ลูกกระเด็นหมดแล้วเนี่ย เอ๊ะ ลูกหิวนมแล้ว อ๋อเนี่ยลูกหิวนมแล้วเนี่ย ดูจากลักษณะแล้วน้องๆก็แข็งแรงทุกตัวเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีอยู่ในตะกร้าอีกนะครับ ไว้แบ่งเป็นส่วนๆเพราะว่า เต้านมน้องไม่พอ บุญเต้านมคุณแม่ไม่พอก็ต้อง แบ่งเป็นส่วนให้กินไม่งั้นน้องก็จะกิน นมได้ไม่ครบทุกตัว มาจี้ เอาขาออกมาดีๆสิ ลูกเข้าไปกินนมไม่ได้นะ นะ เอา งั้นแหละ เอา แล้วก็ต้องจับช่วยหน่อยนะ น้องก็ยังมองไม่เห็น วันนี้พอแค่นี้แล้วกันครับ ถ้าชอบก็ Subscribe ถ้าอยากเป็นกำลังใจให้ก็ กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม